สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดกางเกง3ส่วน4ส่วนผู้ชายนะคะ
ค่ะ
เป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 5,000 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า100ถึง120 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋า42-43 บาทนะคะ อ่ะคุ้มๆยั่วๆยั่วกว่านี้ไม่มีจ้าน้ำจ้า
ค่ะ
อาดิดาจ้า
โอ้โห
อาดิดาสมาเลยจ้าเหมาะมากกับพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่อยากได้เป็นขาสั้นจ้าน้ำจ้า
ค่ะ
ขาประมาณ3ส่วน4ส่วนอาจจะมี5ส่วนค้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใส่สบายมากค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยใครที่สนใจนะคะมีแบรนด์เมื่อกี้น้ำเจอเป็น Uniqlo ไปค่ะพี่แอลค่ะ
GU ค่ะ
ป๊า
อาดิดาจ้า
ด ป๊า
แบรนด์จะเยอะๆหน่อย
ด ค่ะ
สำหรับแบรนด์นะคะลูกคือจ่าพัทยา จ่าพัทยา จ่าพัทยานี้ค่ะอ่ะ Uniqlo จ้าลูกค้าจ้า Uniqlo ต้นเอิญ42 บาทค่ะไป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 หน้าไป ไป
GU ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นรวมเนื้อผ้านะคะ
ไป
เป็นทั้งผ้า
ค่ะ
cotton ผ้ายีนนะคะลูกค้าจ๋าปนๆมาหมดในนี้เลยค่ะ เว็บปงเว็บป้อยนะมีมาหมดนะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆเป็นรวมผ้า
ใช่ค่ะ back number ค่ะ
แล้วเน้นเป็นกางเกงผู้ชายที่แบบว่าไม่อยากใส่สั้นเป็นโทนที่สุภาพก็ว่าได้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
3ส่วน4ส่วนอาจจะมี5ส่วนเข้ามาบ้างขึ้นอยู่กับความสูงของลูกค้าแต่ท่านค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าคุณภาพเกรด A สีคันน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
เกรด A อันนี้ว่าเสียหายเปื้อนดำชำรุดจ้าลูกค้าจ๋าอาจเจอบ้าง 5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอันแนะนำใครที่สนใจสามารถ CF ได้เลยรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้
ได้ค่ะ
เป็นกระสอบใหม่ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าเรามีพร้อมจะส่งเลยค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยอ่ะจะแบบว่ายาวเกินไปก็ไม่ชอบสั้นเกินไปก็ไม่ชอบต้องเป็นตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าใช่ค่ะ
ได้ค่ะ พอดีพอดี พอดีข่าว
ผู้หญิงก็ใส่ได้นะ
ได้ค่ะ
บางตัวผู้หญิงใส่ด้วยกันได้นะคะ
ได้ค่ะก็คือเอาง่ายๆแล้วแต่สะดวกแล้วแต่อยากใส่ได้ลูกค้าจ๋ารูปแบบรูปทรงรูปสไตล์ของเขาคือได้หมดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ได้หมดเลย
ได้หมดเลยอ่ะลูกค้าจ๋าราคา 5,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าราคา 5,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลนะลูกค้าจ๋าได้หมดน่ะ
ได้หมด
ที่ว่าส่งไซส์ก็ได้สไตล์ได้
อ่ะได้ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นเนื้อผ้า cotton จะมาเยอะๆหน่อยคือการันตีไหมอะ cotton กี่ตัวยีนกี่ตัว
ไม่ได้การันตีเลยค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ค่ะค้าปนๆมาเพราะว่าของเราเป็นรวมผ้านะคะ บางกระสอบ cotton อาจเยอะ บางกระสอบยีนอาจเยอะค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่กระสอบนะคะ
ค่ะคือเอาง่ายๆแล้วแต่กระสอบนะคะอ่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านอีกรอบจ้าลูกค้าจ้าวันอังคารที่สดใสปิดท้ายด้วยกางเกง3ส่วน 4 ส่วน5ส่วนนะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นรับไอทีนะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์จะน้ำจ๋า
ใช่ค่ะ สี่ส่วน คะมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าโอ้
รีวายค่ะรีวายเรื่องแบรนด์จะน้ำจ๋า
อ่ะเมื่อกี้น้ำเจอไปเลยนะ Uniqlo
ค่ะ
GU พี่แอลเจอ Adidas อาเจอเป็น Levi's อันน้ำเจอเป็น
ค่ะ อาดิดาสลีวาย
Back Number ค่ะพี่แอลจ๋าหลากหลายนะคะ แบรนด์หลากหลายมากนะคะ
ใช่ ค่ะแบรนด์จะเยอะๆหน่อยนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ขายงานผู้ชายอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
หรือว่าอยากเอาไปเสริมเอาไปค้าเอาไปแจมค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นหมวดนี้ แนะนำเป็นรหัสนี้ แนะนำเป็นกลุ่มนี้ แนะนำเป็นลูกนี้ หรือว่าจะรับเป็นลูกใหม่ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะคุณภาพเหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋าจัดอยู่ในหมวดเดียวกันแต่รูปแบบอาจจะต่างกันไปนะคะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองรูปแบบจะไม่ซ้ำกันค่ะลูกค้าจ๋าแตกต่างกันไปนะคะแต่ประเภทเป็นประเภทเดียวกันนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือรวมเนื้อผ้านะคะแล้วก็เป็นขา3ส่วน4ส่วนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือได้หมดเลยค่ะน้ำค่ะเรื่องโทนสีจะน้ำค่ะ
ได้หมดค่ะ ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าโทนสีจะอยู่ที่โทนแบบใส่ได้ทุกวันอะ
ค่ะ
ใส่กับอะไรก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าจะออกแนวสุภาพนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าใส่กับเสื้อยืดเสื้อโปโลเสื้อเชิ้ตใส่ได้หมดนะคะ
ใช่ค่ะรูปแบบจะน้ำจ๋า
รูปแบบคะมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นขา3ส่วน4ส่วนนะคะมีทั้งเอวยืดและไม่ยืดนะคะคะมานะคะ
ใช่ ค่ะเกตจะน้ำจ๋า
เกรดเอค่ะลูกค้าจ๋าพี่แอ๋วเหมือนไม่ได้มาด้วยกันเหมือนพี่แอ๋วแบบโยนอย่างเดียวเลยนะ
เกตจะน้ำจ๋า
เกรด A ค่ะลูกค้าจ๋าเปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอ 5-15% ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะราคา
ใช่ค่ะ
5,000 ค่ะพี่แอ๋วจ๋า45 กิโลค่ะพี่แอ๋วจ๋าต้นทุน 42 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ เราขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้
Uniqlo ค่ะ
รูปแบบสไตล์ค่ะลูกค้าจ๋าจะมีแบบว่าหลากหลายผ้าอยู่ในนี้เป็นรวมผ้าแล้วแต่ตลาดแล้วแต่ลูกค้าว่าจะขายแต่ละชิ้นแต่ละตัวได้ราคาประมาณเท่าไหร่
อ่ะ ใช่ค่ะ Uniqlo ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะเป็น199 250ต้นทุนประมาณ42 บาทลูกค้าอาจจะขายตัวละ59ก็ได้ตัวละ80ก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้า
พี่แอ๋วแนะนำไม่น่ารักเลย
นะคะลูกค้าขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะแต่ว่าเราไม่แนะนำเราแนะนำเป็นขาย100 120นะคะ
ใช่ค่ะราคาจะอุ๊ยเลิศนะแต่ละตัวนะคะแล้วเนื้อผ้าดีพี่แอ๋วเนื้อผ้าดีเลยนะคะ
แบรนด์เยอะเยอะจ้ะนะ ค่ะ เนื้อผ้าแบบว่ารวมๆนะคะลูกค้าจะคุ้มมากสำหรับอยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่ขายงานผู้ชายหรือเอาไปใส่เองได้ไหม
ใช่ค่ะ อ่ะ
ได้เนาะซื้อไปใส่เองยังได้
ได้เหมือนกัน Black Number ค่ะ
ทานกันใส่ยังได้นะลูกค้าจะขายออนไลน์ยังดีค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าผ้ามือสองของทางบริษัทบัคของเราหลากหลายช่องทางยิ่งเวลาลูกค้าสั่งค่ะลูกค้าจ๋า สั่งสามารถสั่งได้หน้างานเข้ามาดูได้โทรสั่งได้ Facebook สั่งได้ YouTube สั่งได้ อะไรอีกเนาะ Instagram สั่งได้อะไรอีก
อ่ะได้ เว็บไซต์
เว็บไซต์สั่งได้หลากหลายช่องทางค่ะลูกค้าจ๋าประมาณ
ใช่ค่ะ
4-5 ช่องทางนะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าอยากได้ด่วนได้เร็วโทรหาแอลได้เลยจ้ะลูกค้าได้ปะ
Uniqlo ค่ะ อันนี้โฆษณา
เอาโฆษณา
โฆษณานี่โฆษณานะคะ
โฆษณา
ตัดค่ะตัดออกค่ะ
โฆษณาตัดออก
อ่ะเรือใจ Uniqlo ค่ะบ้านแบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่เน้นเป็นแบรนด์ทางญี่ปุ่นลูกค้าจ๋าบางตัวเขาก็มีป้ายนะแต่ไม่ได้ระบุแบรนด์ลูกค้าก็ดูตามชายขานะคะดูตามข้างในอาจจะอยู่ข้างในนะคะลูกค้าจ๋าบางทีเราดูให้ไม่ถี่ถ้วนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเรายังแนะนำให้ลูกค้าเอาไปซักเอาไปรีด
อ่ะ
เพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจน
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าทุกหมวดทุกรายการสินค้าของทางบริษัทบัคนะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆลูกค้าจ๋าเราแนะนำนะแนะนำเลยลูกค้าจ๋าให้เอาไปซักเอาไปรีดน้ำค่ะถึงจะเป็นเกรด A ก็จริงบางตัวคือไม่ต้องซักก็จริงแต่ว่าเราอยากให้รีดรีดกับไม่รีดลูกค้าจ๋าต่างกันมากอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนื้อผ้าจะเงาเนื้อผ้าจะใหม่ยิ่งเป็นสินค้าของทางบริษัทแล้วบางรายการเราจะแจ้งว่าคุณภาพเกรด A
ใช่ค่ะ
บางรายการเราจะแจ้งคุณภาพเกรด B
ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าทางนี้ทางนั้นอยากให้ลูกค้าเอาไปรีดนะคะ
ยิ่งเป็นผ้าคอตตอนแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าไปรีดแล้วเห็นทรงที่ชัดเจนเลยค่ะลูกค้าจ๋าใหม่กิ๊บนะคะ
ใช่ค่ะใหม่กิ๊บใช่ไหมคะ
ใหม่กิ๊บเลยนะคะสำหรับผ้าคอตตอนถ้ารีดนะคะ
ใหม่กิ๊บมาเลยนะคะเป็นรวมผ้านะคะลูกค้าจ๋าเป็นรวมๆ 5,000 บาทเท่านั้น
ค่ะ
กระสอบนี้เป็นกระสอบนี้หรือเป็นกระสอบใหม่ก็ได้
อีกรอบค่ะพี่คะ
เบรก กระสอบนี้ก็ได้หรือเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าในราคา
รีวายค่ะ
5,000 เท่ากันได้น้ำหนัก 45 กิโลเท่ากันอาจจะแตกต่างเรื่องจำนวนชิ้นเล็กๆน้อยๆจำนวนชิ้นอันนี้เราประมาณการ 100 ถึง 120 ชิ้นลูกค้าจะได้บางกระสอบน้ำจ๋า
ค่ะ
ถ้าเป็นเนื้อผ้ากระตอนเยอะๆลูกค้าอาจจะได้ในประมาณการ 125 ตัวก็ได้
อ่ะได้
ถ้าเป็นเนื้อยีนเยอะๆลูกค้าอาจจะได้ในจำนวนชิ้นประมาณการ95 ตัวก็ได้
ใช่ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าจ๋าต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะจุดนี้
ค่ะ
เราขอประมาณการนะลูกค้าจ๋าให้เน้นที่เนี่ยให้เน้นย้ำที่น้ำหนัก 45 กิโล
ใช่ค่ะ
ที่ เรานับจริงแล้วก็สอบถามจากลูกค้าเรื่องจำนวนชิ้นนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เราคำนวณให้คร่าวๆเนาะแต่เน้นที่น้ำหนักเลยอย่างเดียวเลยคือ45 กิโลนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ได้เท่ากันแน่นอนรีวาย
ใช่ค่ะป๊า
รีวาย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 รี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 วายค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้รีวาย502นะคะอุยไซดีมากค่ะน้ำค่ะ
ด ค่ะ
สีเข้มมาเลยอ่ะ
อ่ะ
กระดุมของเขาค่ะลูกค้าจ๋ากระดุมของเขาอยู่ในกระดุม กระดุมของเขานะคะลูกค้าจ๋าก็ตีมาเป็นของรีวายนะคะ
โอ้เลิศมากลูกค้าจ๋า
นะพี่ว่าผู้หญิงใส่อวบๆใส่ได้นะได้เนาะแล้วส่งได้ค่ะสไตล์ได้ค่ะแล้วแถมเป็นรีวายจะน้ำจ๋า
อุ้ยได้ สวยนะสวยเลย ค่ะ โอ้โห
ป้าดหนึ่งมือหนึ่งเลยตัวนี้ค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ใหม่เลยใหม่เลยลูกค้าจ๋าบางตัวนะถ้าเป็นเนื้อยีนพี่ว่าไม่ต้องรีดก็ได้นะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
พับแล้วก็ขายหรือว่าจะขึ้นไม้แขวนขายได้เลยนะคะ
ป๊าด Uniqlo หรอพี่เอ๋พูดหนูก็แบรนด์ไม่พักเลยค่ะพี่เอ๋จ๋าทั้ง
ใช่ค่ะ
GU ทั้ง Uniqlo นะคะหลั่งไหลกันมาเลยทีเดียวส่วนใหญ่เป็นแบรนด์ทางญี่ปุ่นนะคะ
ใช่ค่ะคุ้มๆเยอะๆอ่ะ
ป๊าดแบรนด์เยอะมาก
อันนี้เราประมาณการนะจ๊ะลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือยังไงเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะ ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกง3ส่วน4ส่วนอาจมี5ส่วนเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการ 100 ถึง 120 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ 42-43 บาทค่ะ
ขอสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะมันจะเป็นทาง LINE Facebook หน้าเว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้ค่ะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ